ถ้ามึงแหลกจนมันไม่ได้นะไอสัตว์เอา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  ต้องดีใจไหมเนี่ย กินไม่มัมเก็ตไม่มัม ถูกนะ
ในในนี้สวยนะ
ปิงปิงปองปองปังปังปองปองปองชึง เออ นี่แหละ ไปนี่มาแล้ว caustic
หลังคาสองลูกบอลแบบแตก ข้างหลังพี่พี
บนหัวก่อแตกวะ
ตัวนี้เจ็บนี้เจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 
ยิงออกเทน
ก็แตกหัวหัวแตก
น็อก
ไปเลยต้นก็แตก ไปต้นน็อก
โอ้
โอเคไม่ไล่นะ
บอส
โอ้หักด้วยเหรอ
ม่วง เจ็บเจ็บเจ็บ
ฝากด้วยมีโดนอีกโดนมาอีก
แล้ว
น็อก ในบ้านเกือบน็อก
จบแล้วเหรอ เจ็ดสิบเข้าเกาะ เจ็บเพื่อนแกนพิษ
น็อก
สวยครับ ไปนายได้
โป้โป้โป้ อุ้ย มาทำอะไรอ่ะ
อะไร
สวัสด
มันี ไม่เล่นเหรอไหนดูดิ
เอามันตกเอามันตกเหวดิใครมี skill อะไรเปล่า
ไม่มี
ผมมีแต่ว่ามันมันจะตกปะวะ
มันเจอเกาะม่วงแล้วเด้งป่ะ
ทิ้งมายืนบนราวทิ้ง
ตบดิพี่โม
ทิ้งยืนบนราวดิเลยแล้วดึง
กลัวพี่จะตกเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้กู
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงต่อยต่อยต่อย
อุ้ย
<laughs> เมื่อกี้มีคน
ขอโทษครับ
มีคนเก็บหัวใจไว้
<laughs>
อุ้ยมันเห็นพี่
อืม
ไอ้รวม ชุบอยู่อ่ะเห็น อุ้ยน็อกหนึ่ง
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมีตี้มา
โอ้นิดเดียวไล่ๆข้างใน ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ไฟ
มันชุบมันชุบมันชุบไปไปเลยไปเลยไปเลยมันมันมันไม่ได้ปั๊มมันไม่ได้ปั๊ม สวย
แล้วไอ้ตัวข้างนอกอ่ะ
ตายตายตาย จิ้ว จิ้ว ไอ้เหี้ย
วิ่งชาร์จพี่พี
น้องหนึ่ง
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ตัวนี้ตัวสุดท้าย
เอาแม่งเลยเอาแม่ง
สวยครับ
เอาเฮ้ยไปทางนู้นไปทางนี้
ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง ดีๆเด้อระวังตก เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายพี่ตก คน
There's a replicator coming in.
ขึ้นไปในบ้าน
Reloading. Down to subject. Introducing.
ตัวหนึ่ง
Down to another subject. Independent variable.
มาจากไหนวะ
My vision is clear.
สวัสดีครับ
ตัวอยู่ตรงตรงตรงเนี้ยเอ้ยอีกตี้ครบเลย
เออ
มีเศษตรงนั้นแล้วก็ในสบายอีก
เราเราขึ้นข้างบนไหมเพราะ
เข้าในเหรอ
หนามมวยอ่ะเออเข้ามาหนามมวย
ไปดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยค้าง
Healing
ยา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 ค้างยาค้าง
เมื่อกี้คอมกูแงดเลย
ต่อดวงนะ ว่าไม่ได้ปั๊มเกาะ สวย
เออครับ อันแน่
<laughs> นิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่ได้หรอก
Deploying a variable.
โอ้ยเอ้ย
แหละ
สมพรไหมล่ะปืนเฮฟวี่ทองสองปืน แอะ แอะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แอะ
เฮ้ยมีคน
นิดนึง
พี่มีคน
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีคน
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
Deploying a variable.
หมวกทองเรียบร้อยจบเกม
โอ้หวยเออ
Mozambique here.
โอ้ย
มันไม่ได้เหลือเศษใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง
เศษเด็ก
มันต้องเศษแหละ
The trap is set. Data soon to follow. Gas trap deployed. Get it?
คนขับรถ
Don't make me ask again.
ต้องไปส่งแก๊สดิมึง
ไปหาดิ ต้องอยู่ที่เดิมแหละไปไหนไม่ไกลหรอก
My vision is clear.
อ่า
ได้เหรอ โดนพี่ผมโดน
มิว
เสียเวลาเขาวิ่งจริงๆเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
Mastiff here. Introducing a new
อ้าวเฮ้ยใครไว้จัด
Firing.
อ่า ข้างบนเหรอ
อ่ะ
Incoming grenade.
อ่ะ อ่ะ
Delivered.
อ่ะ
Throwing Arc Star.
เข้าใจแล้ว
And waiting. Reloading.
ไปฮิวหน่อย
Recharging shield.
ล่อมันออกมาก่อนล่อมันออกมาก่อนให้มันออกมาให้มันออกมาให้มันออกมา
เขาวาร์ปไปไหนไม่รู้แล้ว
ไปไหนแหวะ
Getting shot at. Down to subject.
โอ้
Down.
What the fuck เอาข้างบนให้หมดเลย
My vision is clear.
เกือบเข้ากล่อง เกือบน็อกก็
กอแตกกอ แตก
Subject down.
คนหลังบ้านให้กอแตก
เอาเท้าเกือบน็อก
Killed myself. Down to
ชิบหายเกาะ
Reloading. Gas trap deployed. Whole squad wiped.
เฮ้ยมีคนใกล้มากๆ
ใช่ไหม
Deploying
ไป
มันเอาชิวเบตมาโยนทำไมวะ
มีตัว
เกือบน็อกเกือบน็อกตรงนี้เกือบน็อก
I have a subject in view.
นิดเดียวเลย
Reloading.
โอ้ วิ่งสวน ไล่ไล่ตัวน็อก ปั๊มนะปั๊มนะ
อืมครับ
ใจอยู่
Tossing thermite.
กลับไปต้องโมก่อนกันนะ
ต้องปั๊มนะพี่
ปั๊มไป
Noxious gas deployed. Taking
ส่งเวลาให้อยู่
ควรเจ็บ
Adding another gas trap. Rear.
ส่งไปปั๊มเลย
ในกองเกือบแตก
Gas trap deployed.
กองขวา เด็กเกือบน็อก
Those care packages likely should picked up
แล้วลายก่อ แตก มันต้องถอยมันต้องถอย
เข้าเติมกล่อง
Shot at.
ไป
Down subject.
ที่เหลืออยู่ข้างล่างปะ
Killed one myself.
ใช่ใช่ใช่ที่เหลือเจ็บอยู่ข้างล่าง พลาสติกก่อแตกหลังรถ เข้าเนื้อยี่สิบ
Target spotted. We're being attacked by two different squads.
พลาสติกน็อก
Subject down.
สวย เจ็ดบน
Recharging. Reloading.
มันต้องชุบ
ซ้ายบนเจอ ไว้
That kills the end of that entire squad. One batch of subjects remains. Taking fire. Deploying.
มีตัวอยู่นะ
Breathe it in.
หลังคาหลังคา
Beware.
เดินลงมาแล้ว ไปต้นก็แตก
Subject down. Reloading.
โอเคข้างล่าง
วัสันอยู่นี้ ใต้บ้านใต้บ้านวัสัน เจ็บแล้วเจ็บแล้วเนี่ยปั๊มอยู่
Subject deceased.
สวย
อ้าวด้วย What the fuck
ว่าสันในตี้ที่เรายิงกันนานๆ
อ๋อ
Bitch, I'm a fucking phenomenon.